สวัสดียามเย็นครับ ยี่สิบสาม มีนา สองห้าหกสี่นะครับ นี่ก็มีรถ มาจากโคราชนะครับ วิ่งมาเอาแกลบดำและเปลือกมันนะครับ เป็นรถรถคอกรถแต่งนะครับดูดูแหนบ เอาปุ๋ยไปใช้แล้วดี ใช้แล้วงามครับแกก็เลย มา เอาอีกครับ เอาไปปลูก ผักปลอดสารพิษนะครับ คออินทรีย์ทั้งหลาย กำลังสวยแล้วครับตัวนี้หมัก ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ประมาณ ตัวนี้หมักได้ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับ วิธีปลูกก็คือ กรอกใส่ถุงหรือว่ากรอกใส่ถุงปุ๋ยก็ได้นะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ปลูกไปเลยครับปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกผักได้หมดทุกอย่างนะครับ อนุญาตหน่อยครับพี่มามามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากขอนแตกครับขอนแตก
อ๋อขอนแตก วิ่งวิ่งรถคอก ไอ้ขนอะไรครับเนี่ย
ขนพลาสติกครับ
อ๋อขนพลาสติก
ครับผม
ที่ได้มาเนี่ยติดตามทางช่อง YouTube อยู่เนาะ
ใช่ใช่
<laughs> เอาลองใช้ดูก่อนนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าถ้าใช้ดีแล้วก็ขยายกันเอา
ครับผม
แต่ว่าดีแน่นอนครับขอให้รดน้ำอย่างเดียว
ครับ
ใส่ถุงใส่อะไรรดน้ำอย่างเดียว
ครับผม
นี่ครับรถเป็นรถแต่ง แต่ง ไว้ขน ของนะครับเขาเรียกว่ารถคอก แต่งซิ่ง ก็ปุ๋ยตั้งแต่ นู่นเลยครับตั้งแต่ใกล้ต้นกล้วยครับแล้วก็ เหลืออยู่ ตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อยตันได้ครับที่เหลืออยู่ รีบจับรีบจองเลยนะครับ เพราะว่า ปุ๋ยทำไปห้าพันตัน เหลืออยู่สองร้อยตันเลยครับตอนนี้ ตัวตัวที่หมักอย่างดีเลยครับชุดนี้ ไม่ควรพลาดครับท่านใดที่ ชอบปลูกของอินทรีย์นะครับ เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยครับใช้แทนดินปลูกได้เลยนะครับ มีประโยชน์มหาศาลเลยครับ ดูครับเนื้อเนียนๆหมักอย่างดีเลยครับ รดน้ำใส่ถุงแล้วรดน้ำปลูกไปเลยครับหรือว่ารองก้นหลุมอะไรก็ได้ครับปลูกได้พืชทุกชนิดทุกอย่าง สมัยนี้เหมือนว่าแหละครับ เพราะว่าดินมันเสื่อมโทรม มากนะครับ แล้วก็ต้องไปปรุงดินเขาเรียกว่ามีความเสื่อมโทรมอย่างรุนแรง ถ้าคุณไม่ปรับใช้ไม่ปรับดินตรงนี้ก็ คงจะยากที่จะ ปลูกอะไรขึ้นนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ แกลบดำและกากมัน เบอร์โทรก็ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปด นะครับ หรือว่าติดต่อทางช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ วันนี้ยามเย็น โอเคครับ วันนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดด้วยนะครับ นำเสนอสิ่งดีๆ โอเคครับสำหรับยามเย็นวันนี้ สวัสดีครับ